สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Kornoni นะอยู่กับเกม Seven Knights Re:Birth นะ Global แล้วนะครับผมก็ รอคอยกันมานะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในภาค Rebirth นะฮะก็ มาฮะ ก็ใครๆก็รู้จักกันดีนะ เกมมัน ภาคแรกนี่อย่างเมามันนะครับผมโอเคครับผมตัวเกมก็ ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะมากเลยนะครับนี่ทั้งกราฟิกทั้ง ดูคร่าวๆแล้วกัน นะฮะแล้วก็จะมีระบบฟาร์ม ให้ด้วยอะไรเราไปว่ากันนะครับผมไปก็มาที่ประจนภัยนะครับ นะครับผมก็ ลุยแบบนี้เลยนะครับซึ่ง ก็จัดทีมได้แบบง่ายๆนะครับเนี่ย คลิกจิ้มไปเลยปุ๊บปั๊บ อะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็แจ๋วที่เป็น ภาคไทยด้วยนะเยี่ยมไปเลยแล้วก็ระบบแบบนะครับจัดทีม นะครับแล้วก็ จอง skill ล่วงหน้านู่นนั่นนี่นะครับผม ก็เอาเป็นว่า แนะนำไปเลยแล้วกันก็คือ เล่นยังไงก็ได้นะครับให้ มาที่ด่าน 7.1 นะนะครับเราจะได้ฟาร์มกัน นะว่าไม่ไรเดี๋ยวเราแนะนำไปก่อน ก็ไปครับผมสามารถคลิก auto ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะถัดไปก็ได้มันก็จะ auto ไปให้เรื่อยๆจนกว่า เราจะแพ้หรือเราจะ อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน กราฟิก ดีงาม ขึ้นเยอะเลย นะครับแล้วก็จะมีระบบเนื้อเรื่อง ก็มาเรื่อยๆแหละตาม อันนี้ นะแล้วก็มีภาคไทยกันด้วย
นี่ลองมาดูรอยหินที่แตกอยู่ตรงนี้สิ
นะแต่ก็มันก็ไม่ได้ภาคหมดนะ
เก่งกาจมากแน่
ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็มีภาคไทยแล้วกันนะ <laughs> ก็โอเคskip ไปแล้วกันในเรื่องเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาฮะ
มาเล่นกับข้าไหม
นี่ ตัวเกมนี่มี skill auto นะครับหรือแล้วก็ เปิดแอนิเมชันแบบสั้นนะครับผมแล้วก็ ไม่ทันเลย
รบกวนหายไปได้สักที
นะครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ <laughs> ก็จะมีตรงนี้นะเปิด skill auto นะแล้วก็ แอนิเมชันแบบสั้นอันนี้ที่มันใช้เพราะว่าเราเซตเอาไว้ตั้งแต่ ตอนแรกเนาะ นี่แอนิเมชันแบบยาวนะ แล้วก็โหมดพื้นฐานนะครับก็จะ เอา buff บนหัวออกด้วยแล้วก็ไอคอน skill จะเล็กลงเหมือนประมาณว่า โชว์ ทางด้านล่างอะไรประมาณนี้ นะครับ ง่ายๆ
ข้าจะลงทันความชั่วร้าย
เชื่อ โอเค ถ้าใครชอบแบบแอนิเมชันยาวๆก็ จัดไปได้เลย
ชุดเกราะที่ไม่มีวันพังมาแบ่งดาบ
นะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
รู้ไว้ซะว่าเรามันคนละชั้น
โอเคครับผมตัวเกมจะมีระบบอื่นๆด้วยก็คือเช่นพวก ดันวิวัฒนาการดันพัฒนานั่นแหละ นะครับก็ตามธาตุเลยนะครับขาดธาตุอะไรก็ มาหาเอานะครับ ส่วนเงินก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับเพราะว่าการลงแต่ละทีต้องใช้บัตรตรงนี้ นะครับ ก็นานนิดนึงนะในการรี ไม่ได้บอกด้วยว่าเท่าไหร่ ไม่ได้บอกด้วยว่าเวลาเท่าไหร่นะครับก็อยากปั้นตัวอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปเอาไว้จริงๆคนก็รู้กันหมดแล้วแหละ <laughs> นะครับแต่ว่าค่อยว่ากันอ่ะอารีนาครับผมก็ เปิดปุ๊บก็ลงได้เลยนะครับจัดทีมป้องกัน นะครับผมแล้วก็ ลงไปนะครับแค่นั้นเองรับของรางวัลตุ้มๆนะครับตามนั้น raid boss นะครับผม มีให้เลือก3ตัวนะ ก็ยังไปไม่ได้ถึงไหนเลย นะครับค่อยว่ากัน นะครับ แล้วก็หอคอยไม่สิ้นสุด ก็ ยังไปไม่ได้ถึงไหนเลยก็ประมาณนี้นะครับผมเราเน้น ลุยด่านไปก่อน นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตอนเข้ามาจะมีการนี่อัศวินนะครับผมมีในเรื่องของบอก
อ่อนหัดเสียจริง
status นะครับ status น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ skill นะครับผม มีปลดล็อกด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ ติดตั้งอันที่ดีกว่าไปเลยก็ได้หรือจะ หาอันใหม่มาติดตั้งก็ได้นะครับ ง่ายดี ปลดออกเสียเงินนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดภาคที่แล้วมันเสียรูบี้ป่ะวะ จำไม่ได้มันภาคนี้เสียแค่เงินนะก็ช่างมันละกัน นะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะ max level ที่30นะครับแล้วก็จะเห็นว่า เนี่ย มีการข้ามขีดจำกัดด้วยก็คือดาวจะเป็นเขียวๆเงี้ยอันนี้6ดาวปกติใช่ไหม
ดีก็เข้ามาอ่อนหัดเสียจริง
อันนี้ใน6ดาวปกติ
ใครหน้าไหนก็หนีข้าไม่พ้น
นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ
อ่อนหัดเสียจริง
ข้ามขีดจำกัดนะครับเพราะว่า ก็จะบวก status ด้วย นะฮะประมาณนี้ละกัน นะครับการพัฒนาครับก็มีอัปเกรดนะแบบนี้ นะครับตัวละครเลเวล30นะแล้วก็กดเข้ามาอัปเกรดแล้วอัปเกรดกดในนี้ไปเลย นะครับ มันก็จะทำการ ตีบวกให้บุ้ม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  แบบนี้ ปั๊บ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  ไม่ได้นะครับก็ โอเค แป๊บหนึ่ง เร็วสูงสุดสิ น่าจะพลาดไปเมื่อกี้นะครับก็แนะนำให้เอาเลเวล30มาบวกนะเพราะว่าการฟาร์มเกมนี้มันจะ ฟาร์มกีได้นะผมแล้วก็จะได้เพชร เนี่ยได้เพชรตรงเนี้ยมาทำการ
มีของสวยๆเหมือน
เอาไว้เปิดกาชานะอาหารต่อไปก็เป็นวิวัฒนาการครับผมเนี่ย กดเข้าไปก็จะใช้พวก ทรัพยากรนะครับก็สามารถไปหาได้ นะครับช่องทางการได้รับทันเจียมพัฒนานะเขาจะบอกไว้ นะครับผมประมาณนี้ส่วนผสมก็ บวก5อะไรก็ได้ครับผม1 ถึง 5สามารถผสม ได้เลย นะครับก็จะเป็นอันดีนะเพราะว่าผสมเนี่ยมันมีโอกาสอัตราการออกด้วยเห็นไหม เราดู3ดาวขึ้นไป3ดาวครับมีอัตราการ ผสมมีการมีตัวมีออกพวกตัว เนี่ยอย่างมีออกเทโอมีออกแบบ พวกตัวเก่งๆด้วยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ นะฮะส่วน4ดาวก็เหมือนกันนะครับมีออกพวกตัวเก่งๆ5ดาว มีออกเหมือนกันนะ ก็เกมนี้ก็เน้นผสมนะฮะค่ามีจำกัดก็นี่ครับผมเอาตัวละครเดียวกันนะมาทำการ ปลดล็อกขีดจำกัดเห็นไหมเพิ่มพลังโจมตีผมปลดล็อกไป1ละ นะครับก็สูงสุด C6 เนาะ อัปเกรด skill นะครับ ก็ต้องใช้หินเจ้าพวกนี้ นะครับในการอัปเกรด ก็ไม่รู้ว่าอัพได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อันอัพสูงสุด การอัพสูงสุดคือการปลดช่อง นะครับ เราปลดเลยแล้วกัน นี่
ดวงตาของฝูงกา
นะครับจะใช้ตัวเมื่อกี้นะครับน้องเรียกับ ตัวละคร6ดาวนะครับที่เราไม่ได้ใช้นะมาทำการปลด นะครับ เพื่อที่จะทำให้พลังโจมตีอะไรเนี่ย แรงขึ้นนะครับแล้วกูเข้ามาที่ไหน นะฮะประมาณนั้น โอเค
อ่อนหัดเสียจริง
ออนฮัสเซตติ้ง ปึ๊บ พลังโจมตี แป๊บหนึ่งนะ เราก็อัดคิติคอนไปเลย นะครับจบ โอเคฮะมีอะไรอีกไหม นะต่อมาก็จะเป็น พัฒนาสัตว์เลี้ยงนะมีสัตว์เลี้ยงให้ด้วยนะครับการพัฒนาสัตว์เลี้ยงก็มีฟักไข่แบบเนี้ย ผมฟักไปแล้วเราฟักทั้งหมดเลยแล้วกัน ปึ๊บเฮ้ย ไข่หวาเพิ่งน้อยนะครับผม แล้วก็กดลงทะเบียนเข้าไปครับผมถ้ามีไข่ก็จะทำการฟักไข่ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นมีผสมด้วยนะครับ นี่ ลงทะเบียนได้ไหมผสมต้องใช้3ตัวขึ้นไปเนาะอัปเกรดครับผมก็ ปึ๊บนี่ทำการ อัปเกรดไปเลยก็ได้นะครับหรือจะยังก็ได้นะ ไม่ซีเรียสอะไร นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการตีบวก เกมนี้ก็ง่ายๆนะครับไม่ยากอะไรมากมายครับผมเพราะมันมีการอัตโนมัติ ตีไปได้เลยนะครับแต่ว่า
เชื่อใจกันหน่อยสิ
ก็แต่ละอาวุธแต่ละดาวนะครับ ใช้ทองไม่เหมือนกันนะ หลังๆอาจจะใช้เยอะก็ได้นะครับผม ประมาณนั้นแล้วกันก็ต้องดู เงินด้วยนะครับแล้วก็มีการสร้างอาวุธ บลาบลาบลาด้วย เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมา พัฒนาอาวุธเหมือนกันโอเค ห้องฝีมือนี่อะไรวะ รวม ห้องฝีมือนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า เอาตัวละครเนี่ย เห็นไหมครับวัตถุดิบมาเลือกตัวละครที่เราอยากได้ได้เลยนะครับอย่างเช่นเนี่ย เรายังอยากได้ตัวเนี้ย เอาไว้ลงด่านนั้นด่านนี้นะครับเราก็มากดเลือกเลยถ้าแบบสุ่มแล้วสุ่มหรือผสมไม่ได้สักทีนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ มาทำอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ผสมไปเถอะนะครับเพราะว่ามัน ใช้ทรัพยากรเปลืองนิดนึงนะ เนี่ย ใช้ทั้ง4ตัวใช่ไหมซึ่งถ้าเราผสมมันอาจจะโอกาสได้ ก็ได้นะครับ หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอก ถ้าผสมวัตถุดิบ ตัวหายากก็จะใช้6ดาวถึง3ตัวละครนะอันเนี้ยถือว่าคุ้มนะเพราะว่า6ดาวมาแลกตัวตำนาน4ดาวที่เราแบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับกับแบบสุ่มก็มี นะแต่ว่าตำนานอันเนี้ย มันต้องใช้แบบตัวทองด้วยไงมันก็โหดอยู่นะ ถ้าใช้แบบสุ่มมันก็จะ ใช้6ดาว10ตัว นะครับ อันนี้3 ช่างมันแล้วกันก็มันลองดูแล้วกันเนาะโอเค อันนั้นต่อไปหมากรุกยังไม่มานะครับผม กระเป๋าเราก็ มีไอเทมอะไรก็จะบอกนะครับผมนี่อันไหนเปิดใช้งานได้ก็เปิดอันไหนไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิด นี่เห็นไหม พวกมอนตรงนี้กี้เนี่ยเปิดด้วยครับเพราะยังไงเราก็ต้องฟาร์มนะครับผมแน่นอน อันนี้คือ เลือกหรือ random ซะด้วย อันนี้เลือกนะ ใบนี้ไม่ใบเลือกก็เดี๋ยวว่ากัน นะครับ โอเค นะครับผมแล้วก็ กระเป๋าคลังนี่อะไรอ่ะ ก็ไปฝากได้นะ ใช่ไหมแบบนี้ปะ โอเค นะครับ โอเค นะต่อมามีอะไรบ้างก็จะเป็นนี่ครับการกดเรียกกระชับปองนะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผม ตอนเริ่มเนี่ยเขาก็จะมีแจกให้นะกาชานะ โอเคก็ต้องตัวนี้เลยเพราะว่าเราตามหาอยู่นะครับผม กาชาบอกก่อนก็คือมันจะมี wishlist ด้วยแต่ว่าต้องเปิด100 โลแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป ตอนนี้มีตู้อยู่นี่ครับนี่ พี่พยัคฆ์เมคานะครับกล้าหาญ มิโฮะนะครับแล้วก็แทวนะครับผมก็ มันต้องคนนี้แหละมา
ขอให้ฝันเป็นจริง
เฮ้ยชึบ อยากเป็นจริงไหมล่ะ ไม่ปิ๊งเลยบ้าเอ้ย นะฮะ อีกสักทีไหม จะฮึบ บับพอย เนี่ยดูต้องดูแอนิเมชันนะ ปิ้ง ปิ้งไหมโหกรีมาเลย โอ้จบเลยแบบนี้ นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับก็จะมีการันตีให้แหละนะครับผมก็นี่แบบนี้ เลขพื้นฐานนะก็จะมีโอกาสออกเนี่ย 0.5 นะครับผม 100% เรียก 100% ก็จะมีโอกาสออก 50% นะสำหรับตู้ พิกอัพนะครับผมส่วนการันตี 200 เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ นะครับ การันตีพิกอัพ จะมีโอกาส 1% ในการออกนะครับถ้าเป็นตู้ธรรมดา ก็ เนี่ยตู้เนี้ย น่าจะ 0.5 นะ อีกทีไป เราต้องการอีกหนึ่ง
ขอให้โชคดีนะ
นี่โชคดีบ้าบอเอ้ย นะครับ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับเก็บไว้ก่อน ช่างมันพอแค่นี้ละกัน นะครับต่อมาเป็นจดหมายก็มีของขวัญอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมด้วยแล้วก็อันนี้ก็ดันบัตไม่ใช่ ตัวอัปเกรดเหมือนกันครับน้องบิสกิตนะบิสกิตหรือบิสกิตนี่แหละ นะครับแล้วก็ร้านค้าเรานะแบบนี้
อะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลย
นี่มีพิเศษรายเดือนรายวันนะนู่นนั่นนี่ นะครับ แล้วก็ของแลกเปลี่ยนนะผมก็ถ้ามีเงินก็มาซื้อนะครับผม อันนี้ก็ใช้เพชรรูบี้ในการซื้อนะ อันนี้ก็แนะนำนะ ถ้าแบบ หมดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เยอะนิดหนึ่ง นะอันนี้โทปาสนะโทปาสเนี่ยอาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมมาแลกพวกเนี้ย ไอ้พวกเซอินเอสปาร่านะครับคาปัสคาวนะครับ เพราะว่า เอาไว้ลงพวกบอสนะ หรือมีแล้วก็เก็บไม่ต้องใช้ก็ได้ มาเก็บพวก อันนี้เอาไว้ up skill ก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสแล้วแต่ละกันเนาะ arena นะครับผมลงไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมี เอาของมาแลกกุญแจได้นะผมประมาณนี้ แลกตั๋วก็ได้ นะครับอ่ะกิลก็เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค เข้ามาดูกิลกันครับผม นี่สมาชิกกิลนะ มี mission ของกิล นะครับ ร้านค้ากิลก็คืออันนี้แหละ
มีของสวยๆ เหมือนฉัน
นะฮะ แล้วก็สงครามกิลยังไม่มา นี่ มีคนเช็คชื่อก็จะได้ ตั๋วอีกไม่ใช่สิกุญแจอีก60นะ ก็ มีกิลดีนะครับเกมนี้แต่ว่า ก็ต้องดูด้วย ต้องคัดคนนิดหนึ่ง อ่ะ mission ก็ รายวันนะแล้วก็เป็น mission ทำซ้ำ ก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เลย นะครับผม หน้านี้ก็จะมีตัวนี้ด้วย กิจกรรมเนื้อเรื่อง นะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องพวก ตัวละคร เรียกว่าไงดีอะ ตัวละครพวกนี้นะครับ <laughs> อ่ะหน้านี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีพวกห้อง costume นะครับ เข้ามาดูก่อนเลย
สูงสักและสง่างาม
เป็นไงล่ะครับ
ฉันคือตัวแทนของลิขิตจากสวรรค์ แม้เวลาจะเปลี่ยนไป
เป็นไงล่ะครับ
พวกนายจะต้องมารับใช้ฉัน
ใช้เพชรซื้อด้วยนะครับผม
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่งความมืด
โคตรแจ๋ว นะฮะ อ่ะแล้วก็มี
เปรียบปราณสายลม
อันนี้ไม่สามารถซื้อได้นะ ก็เป็นเจ๊แทโอนะครับผม <laughs> แทโอในรูปแบบ นั่นแหละ อันนี้มันเซลไน2นี่ อันนี้เซลไนอะไรเนี่ย น่าจะรวม artwork ของ หลายๆภาคเอาไว้เนาะ นะครับ ก็อ่านประมาณนี้แล้วกัน นะ มาดูกันเองเนาะ สำหรับ costume ต่อมาครับผมก็ เนี่ยสามารถพูดคุยได้ อะไรอย่างนั้นนะครับถามว่าจะพูดคุยไหมพูดคุยได้อะไรก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละ เนื้อเรื่องเสริมอะไรอย่างเงี้ย นะครับใครแบบ ข้างๆเนื้อเรื่องก็มาจัดมาอ่านกันได้เลยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นสมุดภาพ
อุ๊ย อยาก
นะครับ ก็สมุดสะสมนั่นแหละ เข้ามารับของรางวัลได้ด้วยนะครับแบบนี้ เนี่ยนะ
ผู้รับใช้เจตจำนงแห่งแสง
รูดี นะครับ โอเค อะไรต่อดี ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งอันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงนี่บันทึกเนื้อเรื่อง นะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับเนื้อเรื่อง อะไรทำนองนั้น ใช่ไหมวะ ครับก็ไม่น่ามีอะไรละ โอเคก็สำหรับนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเอ้ยนี่แอดเพื่อนด้วยนะครับอย่าลืมแอดเพื่อนด้วยเพราะว่ามัน มีการส่ง นั่นส่งนี่ให้ นะครับ โอเค แท็กเปลี่ยนเพลง นะครับแล้วก็ setting เกมนี้ครับผมก็ปรับเป็น High บลาบลาก็ได้นะครับแล้วแต่ เลยละกันเสียงนะตั้งค่าอื่นๆก็ประมาณนี้บัญชี ก็ประมาณนี้ครับเชื่อมต่ออะไรให้เรียบร้อยเนาะ ไม่งั้น ID อาจจะปลิวได้นะเผื่อวันหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีพวก ผมนักผจญไปพัฒนานะครับก็ทำกิจกรรมให้ได้เยอะๆนะครับเพราะว่า มันก็แจก นะฮะ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ใครที่รอเขาจะจัดไปนะครับกับ Seven Knights Re:Birth นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมไปละ